ครับมากับเจ ฟิชชิ่งคลับนะครับ นักกิจ โทรมาชวนตั้งแต่ตีสี่ครึ่งครับโอ้โห
ก็พี่บอกให้ผมโทรไปปลุกพี่ด้วย ผมก็จัดให้แล้วเนี่ย
โอ้ผมอะไรเนี่ยก็รู้อยู่ว่าช่องนี้มากี่โมง
เที่ยง
โอ้โห
เที่ยงตลอด
ไม่เที่ยงไม่มานี่ดูแดดโอ้โหแล้วอากาศเย็นด้วย ก็มาเจอกันที่คลองบ้านใหม่เหมือนเดิมครับ นักกิจสายตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ไม่มาก็เดี๋ยวก็จะงอนกันอีก ครับ
หลอกอะหลอกเถอะ
เอาเดี๋ยวเรามาดูติดตามผลงานกันเลยครับ กับเหมือนเดิมครับเหยื่อลำบ่มเมียบ่นครับนะครับ ลำบ่มเมีย
ลำบ่มเมียบ่นบ่นตั้งแต่บ่ม
โอเคครับ เจอนะครับ
ใครโทรมาจะตีเบส
แรกนะครับ กำมังครับ ตอนนี้เราก็ลงเบ็ด สามคันครับ วันนี้ลงสามคันพอครับ อืม
ครับ
กำมัง กิดครับ แปดคันครับ
โอ้ตายตายแล้วเก็บเลย
แปดคันนะครับ ดูครับ โอ้โห ผมไม่มีที่ตีครับดูดิ นี่ดูเบียดมานี่ นี่เป็นไงโอ้โหแน่นอนเลย
เดี๋ยวเก็บให้ก็ได้คันนึง
นี่ผม
ลมมันพัดสายไปเฉยๆ
สามคันครับ ไปกินหย่อนนะ
ไม่หยอดพี่มันหยอดเองลมมันพัดสายหยอดดึงกลับไปนะ ลมพัดสายดึงกลับ แต่ที่เห็นมันหยอดแต่มันลมมันพัดดึงไปสายเหยื่อถอยอ่ะ ว่าจะใส่ตะกั่วร้อยกรัมเลย
โอ้มานั่งรออีกกว่าจะถึง โอ้โหทรมานโอ้โห แบบเจอกันอีกแล้วโอ้โหหาเรื่องวุ่นวายอีกแล้ว โอ้ได้ได้กะทิอ่ะเอ้ยไม่ใช่ป่ะอันนี้คนละชุดคนละชุด ครับ ย้ายมาอยู่หมายเจ้าพระยานะครับ หมายวัดกกครับ มาเล่นแม่น้ำมั่งครับ แม่น้ำกว้างใหญ่ครับนี่ครับ
เออ เอาพี่เลี้ยงได้เลย
เหยื่อลำบ่มเมียบน วี เอส ณถมนั่งหลับ ยืนเย่อไทยแลนด์ครับ <laughs> วันนี้ปะทะกันสามเหยื่อครับ รู้กันไปครับ
วัดขึ้นไปเลยครับ
รู้รู้รู้ไปเลยครับ ดูดูให้รู้ไปเลยครับ ว่าปลามันจะไม่กินเลยเลยครับ
แล้วเข้าสักสูตรนะ
มัน มันจะไม่เข้ากันเลยครับโหสามสูตรสามเหยื่อสามเจ้าเลยครับ ให้รู้กันไปครับ ครับอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ อยู่ครับแบบนี้อยู่
ไม่อยู่
เชื่อดิสองคันเลยอยู่ ยังไงก็อยู่โถวัดเลย เออ มาครับตัวแรกครับ แม่น้ำเจ้าพระยา
เฮ้ย
นี่มาครับปลาอะไรครับ
โดดโดดแล้วแหยง
ขยง
ใหญ่อยู่แหยงใหญ่
โอ้ดูดูดูไซส์หน่อยดูไซส์หน่อย นี่ครับขยงใหญ่ครับ โอ้คันนี้คันนี้วัดวัดวัด
ใจเย็น
วางเลยวัดเลยวัดเลย อยู่อยู่นั่นน่ะวัดเลยโอ้ครับสองคันติดครับ ลุงงี้มาแต่ตีสี่ครึ่งนะครับ
ไปทำอะไรอยู่ตั้งนาน
เออไปหลงอะไรอยู่เนี่ย อ่าเดี๋ยวดูตัวเดี๋ยวดูตัวเนี่ยเนี่ย
ต้องลงแล้วมั้ง
นี่มาแล้วรับแขก <laughs>
อยู่ไซครับ
ไซส์ไหนครับ รับแขกมาแล้วครับ
เมื่อกี้ไม่อยู่ข้างล่าง
โอ้โหดูครับดู action คันครับ ดู action คันครับ
หนักกว่าตัว
โอ้โหมาครับ
โอ้ยน้ำแห้งเมื่อกี้มันคืบหนึ่ง
มาแล้วครับ มาครับ มาครับดูครับ
ใส่กระชังร้อน
ใหญ่ โอ้โหดูเลย อะไรครับเนี่ย ไม่ละอืม เดี๋ยว
ฮะ
มาครับดูครับดูครับดูครับ มีตัวไหมครับโอ้ไม่มีเฉยเลยครับ โอ้โห คันกระดกเลย
ใช่ป่ะมือกดตูดคันเปล่า
โอ้โห
ไหนขอชมสิ
อืม เฮ้ยไม่ไม่ขึ้นน้ำด้วยเป็นไง
โอ้โหเหยื่อไม่ยุบเลย
เป็นไงเป็นไง เป็นไง โอ้
โอ้ยตะเพียน
มาจนได้
เอา เอาเอา กลับเลยนะ
คันนี้กินอ่ะ
โอ้ยหักเอง
โอ้เป็นไงเป็นไงโอ้คันนี้กินนะครับ
หลุดแล้วนะ
นี่ครับอ๋อเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น อ๋อ จนได้
โอ้ย ทรัพยากรยิ่งหายากๆอยู่
หล่นหล่นจนได้โอ้โหดูเอาลุ้นลุ้นคันนี้ต่อ
หางแดงไอ้
ว้าย
มามามา คืออะไรคืออะไร
ไอ้ขยงก็ตัวเบลเลอร์เลยเว้ย
โอ้ยมันน่า
น่าเกี่ยวไส้เดือนว่ะ
นะ ดูเลยนะส่งมาทางนี้หน่อย โอ้โหดูไซส์ครับ โอ้เมื่อกี้หล่นน้ำคว้าไม่ทัน
หนวดเขา หนวดเขาเฟิร์มเลย
ดูดู อ่าคว้าไม่ทันนะครับ ยีตะเพียนคว้าไม่ทันหล่นน้ำไปแล้วเลย หล่นน้ำไปแล้ว
ทรัพยากรยิ่งหายากๆอยู่
ไม่แล้วครับไม่แล้วครับอยู่แล้วครับเชื่อผมไหม สับเลยเหยื่อเป็นกระถังโหกลัวเปลืองอีก ไม่อยู่ก็
สับก็สับดิ
ตีใหม่เออไม่อยู่ก็ตีใหม่นั่นเอง
สับก็สับสับก็สับ
แหม เป็นไงเป็นไง
เชื่อเนี่ยเชื่ออาจารย์อาจารย์บอกให้สับ
เป็นไง เป็นไง
มาไม่โกเอ้ยมีสู้นิด
เป็นไง โอ้ อันนี้นี่ก็กินนี่ก็กินนี่นี่ก็กินนี่ก็กิน
ไม่ขยงเยอะเว้ย
มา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 
อะไรวะ
ไอ้คันนู้นน่าจะขยงเว้ย
โอ้ สองคันซ้อนเลยนะครับ มาแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอ้ผมไม่อยู่เฉยเลยอะไรวะเนี่ย
หวายหวายหวายใจเย็น
นี่มาอีกแล้วดู สวยสวยเลยครับ อืมเพราะผมไม่อยู่อ่ะ โอ้โห โลกไปหน่อยเอ๊ะไม่อยู่ เซ็งเลย การครับมีอาการ มีอาการเหรอ
นี่
สับให้รู้เรื่องไปเลย
ปลายขยับสับบันไดเนี่ย
อืม อยู่เว้ย มาครับ โอ้ดูคันครับดูคันนี่ดูเงาดูเงาดูคัน มามา
กำลังตะเพียน
มังครับ
โอ้ยกำมัง มาหน้ากล้องหน่อยครับ มาแล้วครับ รับแขกครับ
ตอนนี้ทรัพยากรหายาก ทุกแต้มมีความหมาย
ดูไซส์ครับ อย่างสวย อะไรนะแกงนะ
แกงหน่อไม้ครับ
แล้วถ้าถ้าไม่มีอ่ะ
ก็เก็บไว้ก่อนแล้วไปหาใหม่ไหนที่มีหน่อไม้ก็ไปขุดหน่อไม้ครับ
เก็บไว้ก่อน อ๋อหาหาหมายที่ไหนไหนที่มีใช่ป่ะ
ครับผม
เงียบ